ปลาพี่น้อง โอ้ย โตบักใหญ่ๆ โพดใหญ่โพอีหลีพี่น้องเอ้ยครับ ปลานะครับ ตัวใหญ่ครับ โลเท่าไหร่เนี่ยครับนี่
กิโลหนึ่ง 100 เดียวค่ะ
โลละ 100 พี่น้องนะครับ โลละ 100 ครับ โตบักใหญ่เลยปลานะครับ ครับ พี่น้องเอ๋ย แม่นจะเจ็บป่วยไข้ผอมโซให้หายป่วย ฝูงหมู่ซุมพยาธิฮ้ายให้หนีเว้นห่างไกล แม่นจะไปขายค้าหากำไรเขตต่างถิ่น ขายของอยู่ขายของกิน ก็ขอให้ลุลาภได้สมใจเจ้าปรารถนา อันว่าเงินคำแก้วไหลมาอย่าได้ขาด เงินบาทแบงค์ให้โฮมเข้าเจ้าสุคนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ สุขสบายมั่นเสมอมันเครือใหม่พี่น้องเอ้ย ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าได้มี ครับ ขอกราบสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ที่ท่านรับชมนะครับ ช่องดำรงชาแนล98 หรือว่าช่องชาแนล98 นั่นแหละครับ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ซอยกดไลค์ ซอยกดแชร์ ซอยกดติดตามนะครับ มื้อนี้ผมพาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะมาชมนะครับ มาเที่ยวนะครับ ตลาดแจ้งสว่างนะครับ ตำบลก้อมเกาะ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายครับท่านผู้ชมครับ มา เฮามาเที่ยวนำกันนะครับ พี่น้อง ว่าสิมีหยังแหน่มื้อนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ ปลาใหญ่ๆ แม่ค้าสวยๆ ครับ สิเอาปลา สิเอาปลาคือสิจีบแม่ค้า
ได้ทั้งสองบ่ ได้ทั้งสองค่ะ
ได้ทั้งสองแล้วบ่ ปาด คือได้ใจดีแท้ คือได้ใจดีแท้ ครับ เอาปลาช่อนพี่น้องนะครับ
ปลาช่อนนา
ครับ ปลาช่อนนาพี่น้องนะครับ แม่ค้าเราบอกว่าปลาช่อนนานะครับ มันปลาช่อนไฮ่เลยครับ เต็มกะละมังเลย ปลาช่อนนานะครับ พี่น้อง โอ้ยนะครับ สดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ที่ตลาดแจ้งสว่างนะท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้ดำรงชาแนล98 พาพี่พาน้องนะครับ เอามาเลาะตลาดแจ้งสว่างอีกมื้อหนึงนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้ย ปลามันดูพี่น้อง
มานี่บักหลายๆ
โพดโพอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้ครับ ปลาขึ้นจากน้ำโขงพี่น้องนะครับ ปลาขึ้นมาจากน้ำโขง แม่ค้าขึ้นมาจากไส
แม่ค้าอยู่ตลาดแจ้งสว่างนี่แหละ
บ่
อยู่ใกล้ๆน้ำโขงนี่แหละ
โอ้ย คือสิสู้ตายนะ ฟังเสียงชื่อตลาดแล้ว
ค่ะ
แจ้งสว่างซุมื้อ
ตลาดนี่แจ้งตลอดจ้ะ
แจ้งตลอดนะครับ แจ้งตลอดนะครับ แจ้งสว่าง แจ้งสว่างคาตาพี่น้อง โอ้ย เพิ่นบ่อยู่ปานนั้นดอกครับ เพิ่นสิตั๋วเฮา <laughs> จักหน่อยแล้วก็เมือแล้วหั่นครับ <laughs> โอ้ย จักหน่อยแล้วก็เมือแล้วครับ
เมือง่าย บ่เมือง่าย
อยู่แจ้งสว่างนี่รับรองครับ
บ่เมือง่าย คันบ่มืดนะ
คันแจ้งสว่างรับรองครับ พ่อเฒ่าอยู่เฮือนนี่นั่งบ่เป็นฟืนเป็นไฟแล้วครับพี่น้อง <laughs> อ่ะ พี่น้องนะครับ มื้อนี้ตลาดแจ้งสว่างนะครับ ปลาขึ้นจากน้ำโขงใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ มื้อนี้นะครับ
งาบๆเลย
ครับ ปลาสดๆเงือบๆงาบๆเลยเราบอกนะครับ คันเงือบๆเป็นมันปลานะครับ งาบๆเป็นแม่ค้านะครับ
แม่ค้างาบเด้อ
แม่ค้าได้งาบแท้ แม่ค้าได้งาบเงินแท้ แม่ค้าบ่ถือกันกับเงินนะพี่น้อง เห็นเงินบ่ได้ เอาโลด <laughs> พี่น้องมาตลาดนี่ที่ขาดบ่ได้นะครับ คือเงินนะพี่น้องเอ้ย <laughs> คันบ่ได้เงินบ่ได้ปลาบ่ได้ครับ คันบ่เอาเงินมาครับ ตัวนี้ยังงามๆ อยู่นี่ครับเนี่ยนะครับ ยังสดๆ เลยครับพี่น้องนะครับ สดๆ เลยครับ มื้อนี้ผมมาพอดีเลย ปลาเพิ่นขึ้นพอดีพี่น้องนะครับ ครับ พอดีเลย โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ปลาครับ ตัวใหญ่คักใหญ่แน่อีหลีนะพี่น้องนะครับ เอาที่เพิ่นคั่วแล้วก็มีนะครับ นี่ปลาย้อนนะครับนี่นะครับ แม่นบ่ปลาย้อนเนี่ยเนาะครับ ปลาย้อนนะครับ ปลาเนื้ออ่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปลาอ่อนนะครับ อันนี้เพิ่นขูดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เนื้อปลาตองไปฮอดบ้านลาบไปเลยนะครับนี่นะครับ ลาบปลาตองนะครับ ดูปลาพี่น้อง โอ้ย ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง ใหญ่ๆ สดๆ ทั้งนั้นเลยครับ เจ้าเก่าหน้าเดิม เจ้า ครับ ครับ เบิ่งปลาด้วยพี่น้อง ปลาบึกด้วยเนาะนี่ โอ้ ครับพี่น้องเอ้ย ปลาหมึกนี่โลเท่าไหร่ครับ
โลละ 100 120
เอ้า บ่แพงในโลละ 100 นะครับ ปลาบึกนะครับ ไอ้ปลาหมึกนี่โลละ 100 พี่น้องนะครับ ที่ตลาดแจ้งสว่างนะท่านผู้ชมนะครับ โล 100 เดี๋ยวบ่แพงนะครับ ที่ผมไปมาหลายๆ ตลาดนะครับ นะครับ หรือว่าตลาดนี่ยังพอฟังเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปลาบึกนะครับ ปกติปลาพวกนี้มันจะแพงนะครับ ปลาเนื้ออ่อนนะครับ ที่ผมไปมาหลายๆ ตลาดนะครับ ตลาดนี้รู้สึกจะพอฟังนะครับท่านผู้ชมนะครับ โลละ 100 นะครับ เบิ่งปลาด้วยครับพี่น้อง ดูปลาใหม่ๆ สดๆ นะครับ เห็นไหมใหม่ๆ นะครับ บ่สดสิเป็นแม่ค้าเด้อ เจ้าปลานี่สดแท้แน่นอนนะครับ สด ปลานี่สด
แม่นมีปลา แม่นปลาสด
ๆ อาจจะก้าวหน้าเดิมนะพี่น้องได้จับหน้าเราไว้นะครับ มา กันมาลวงเขาเลยครับนี่นะครับ <laughs> เจ้าเก่าหน้าเดิมเนาะ ขายเป็นราคากันเองนะครับ ซื้อปลาแถมถุง ซื้อปลาแถมถุงแท้แน่นอนนะครับ บ่แถมบ่ได้ บ่มีแนวหิ้ว <laughs> มันบ่มีแนวหิ้วนะครับ ใหม่ๆ สดๆ ใหม่ๆ สดๆ นะครับ ตลาดแจ้งสว่างนะท่านผู้ชมนะครับ ฟังเสียงชื่อตลาดนี่แม่ค้าเป็นตาดูตามันครับ เป็นตาดูเป็นตามันนะครับ ตลาดนี่ แจ้งสว่าง มื้อนี้ปลานะครับ ลุยปลาได้เฮามื้อนี้ครับ ปลาคักๆ นะครับ ลุยปลา ลุยปลานะครับ ถุงละ 50 บาท เพิ่นเขียนไว้นะครับ เอาลุยปลา มื้อนี้ลุยปลาพี่น้องนะครับ มีแต่ปลากับปลานะครับ เอากุ้งก็มีอยู่พี่น้องนะครับ เอากุ้งมานะครับ กุ้งนะครับ ว่ามันปู ปูพี่ครับ ปูม้า กุ้งก็มี ปูม้าก็มีพี่น้องนะครับ นะ มื้อนี้ลุยปลานะครับ พี่น้อง ลุยปลา ลุยกุ้ง ท่านผู้ชมครับ ปลาพี่น้อง โอ้ย โตบักใหญ่ๆ โพดใหญ่โพดอีหลีพี่น้องไงครับ ปลานะครับ ตัวใหญ่ครับ ใจโลเท่าไหร่เนี่ยครับเนี่ย
กิโลหนึ่ง 100 เดียวค่ะ
โลละ 100 พี่น้องนะครับ โลละ 100 ครับ โตบักใหญ่เลยปลานะครับ ครับ อ้าว เป็ดกาบๆ พี่น้อง โตบักใหญ่ เป็ดกาบๆ เป็ดกาบๆ เอาปลาแห้งครับพี่ ถุงละ 100 อันนี้ปลาไร้แดด คันแดดเดียวถือคนนี้มันหลายแดดมันเลยแพง <laughs> หลายแดดได้บวกแดดเข้าไปมันเลยแพงครับ เอาปลาพี่น้อง ปลา ปลานะครับ มื้อนี้ โอ้ย ปลาหลายคักพี่น้องนะครับ ตลาดนี้นะครับ ก็จะเป็นแดดเดียว หลายแดดนะครับ เพียบเลยนะครับ ตลาดนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ปลาเยอะมากเลยครับ เยอะมากเลย เยอะมากเลย อ้อ มาซื้อหยังครับ หวัดดี หวัดดี Where you from? หวัดดีครับ Where you from?
Netherlands.
โอ้ เนเธอร์แลนด์ โอ้ thank you, thank you. ฝรั่งเพิ่นก็มาเลยครับ ตลาดนี่ครับ <laughs> ฝรั่งก็มา ฝรั่งก็มา ฝรั่งก็มาพี่น้อง <laughs> ตลาดนี่ โอ้ ลูกค้าหลายครับ แม่ค้าก็หลาย อ้าว พี่น้อง กองจนพูนมีแต่ปลากับปลาพี่น้องนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ กองโจโก้เลยนะครับ โลเท่าไหร่แล้วนี่
250 ค่ะ
โลละ 250 บาท พี่น้องซื้อปลาแถมถุง ครับ เยอะแยะเลย ไก่ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ เป็ดแหม ว่ามันไก่ โอ้ มันไก่ตัวใหญ่ปานนี้เด้อ ไปโพดโพเลยเนาะ 280 บาทนะครับ โอ้ กุ้งพี่น้อง กุ้ง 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 พี่น้องครับ กุ้งเต้นครับ มาแต่ไสกุ้งเต้นนี่
ชลบุรีจ้า
โอ้ ครับ มึงดู ว่ามันกะละมังพี่น้อง กะต่าเลย <laughs> มาเป็นกะต่าเลยครับ กุ้ง เจ้าขายจั่งใดล่ะกุ้งครับนี่
ขีดละ 25 บาท
ขีดละ 25 250 บาทพี่น้อง นะครับ โอ้ เยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย ตลาดนี่นะครับ มาได้อพี่น้องเอ้ย ตลาดแจ้งสว่างบ่มีเสียเที่ยวพี่น้อง ครบเบิดนะครับ บ่ว่าจะเป็นกุ้งปลาเยอะแยะนะครับ ตลาดนี้นะครับ โอ้ ปลาแดดเดียวขายเบิดแล้วเนี่ย บ่เบิดไปหลายแดดเด้อเนี่ย ปลาช่อน ปลาช่อนพี่น้อง
ปลาช่อนแดดเดียว
ปลาช่อนแดดเดียวก็คือปลาค่อแดดเดียวนั่นแหละ
ปลาเสื่อม
ไอ้โตมันหลายแดดบ่มาดอก อยู่บ้านพุ้น <laughs> โตหลายแดดบ่มาเด้อ อยู่บ้านพุ้น <laughs> เออ ถ่าอยู่บ้านโตหลายแดด <laughs> โอ้ หลายพี่น้องนะครับ ตลาดนี้พี่น้องนะครับ ตลาดไอ้แจ้งสว่างนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาหลายใครอีหลีนะครับ พี่น้องครับ ครับ เยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยนะครับ เอาผักกะเดาพี่น้อง ผักกะเดานี่กินกับหยังก็แซ่บแล้ว แต่จะไปกินกับข้าวละซองมันบ่ถืกกันครับ กับข้าวละซอง เอามีฮอดส้มมะขาม มะขามส้ม โอ้ย เจ้าขายพวงเท่าใดยายนี่
10 บาทจ้า
พวงละ 10 บาท มะขามครับ ครับ พวงละ 10 บาทครับ เอามา เอาขึ้นมาเองบ่
ซื้อจ้ะ
โอ้ ซื้อมาครับ
ไปขึ้นได้เนาะเฒ่า
โอ้ จักแล้ว หวานเก่ง <laughs> ผมก็สิเงิดซะเนี่ยว่ายายไปขึ้นมาเอง <laughs> ครับ หมูหลุดเมาพี่นะพี่น้องพี่ เต็มกระถาดอยู่นะครับ ครับ แมงจีซอน อันนี้ปลาสมปลาหยังนี่
ปลาตะเพียน
อ๋อ ปลาตะเพียนนะครับ ครับ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน โอ้ หลายนะครับ ตลาดนี้นะครับ มีฮอดบักขามให้ไปต้มใส่พุ่นครับ อ๋อ ติโท บ่มีแต่น้องเมียละว่า ปลาได้มี ปลาน้องเมียมี <laughs> น้องเมียนะพี่น้อง ปลาน้องเมียนะครับ ปลาน้องเมียก็มีพี่น้องเนี่ย ครับ ปลาส่วนนี้โลหลายตังค์อยู่นะครับนี่ เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ โลเท่าไหร่ เจ้าขายโลเท่าไหร่ โลละ 80 บาทพี่น้องนะครับ ปลาน้องเมีย ปลาบูนะครับ ปลาบู ปลาบูนะครับ นี่ปลาน้องเมียครับ บ่มีแต่น้องเมียนะครับ บ่มี ตลาดนี่บ่มีน้องงัวมาขาย <laughs> มีแต่ปลากับปลาพี่น้อง แม่ค้าแจ้งสว่างมันขายบ่แพงครับ โลละ 60 บาทนะครับ ซื้อปลาแถมถุงนะครับ บ่แถมแล้วก็ตาเล่านี่แหละ
ตัวใหญ่ๆ จ้า
พูดอะปลา โอ้ย เพิ่งดูพี่น้อง บวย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  หลายโพดหลายโพดครับ ปลา นี่ตาปลากับปลาพี่น้องเอ้ยครับ พูดอะ อุ้ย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  นี่แต่ปลาสดๆ เลยพี่น้องเอ้ย ปลาสดๆ เลยครับ หอยกาบ หอยแครง หอยแมลงภู่พี่น้อง หอยคาง หอยบ่คาง มีเบิดนะครับ หอยบิด หอยเบี้ยวก็มี นี่ หอยเบี้ยวเนี่ย นี่หอยเบี้ยวครับ มันบิดนี่ครับเนี่ย มันย่างบ่เซา มันเลยบิดครับ หอยซุมนี่ มันไปบ่เซา <laughs> บ่มีแต่หอยหงายพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ หอยแครงมีครับ หอยแครงแมลงภู่มีครบเบิดนะครับ บ่มีแต่หอยหงายพี่น้อง ครับ ปลาเนื้ออ่อนเจ้านี่แหม ปลาเสี่ยมหรือปลานางนี่
เสื่อมจ้า
ปลาเสื่อมพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนครับ เจ้าขายโลจังไดครับนี่
250
โอ้ย เจ้าไปคัดมาเนี่ย มาตัวพอดีกันคักแท้ เจ้าไปนั่งคัดเอาบ่ ฮะ
เอามาจ้ะ
แม่นบ่ ปาด เพราะว่าเจ้าไปนั่งคัดเอาเนี่ย ก็พอกันคัดกูบาดไว้เว้ย ดู พูดอะ เยอะแยะเลยนะครับ ดูพี่น้องครับ ปลา นี่ถ้าปลากับปลาพี่น้องนะครับ หลายคักหลายแน่นะครับ ปลา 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 ดู ครับ โอ้ย อ่อนซ้อนปลาเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยครับ มันเราไปคัดมาจากไหนก็ดอกกระเดียว พอกันมับเลยนะท่านผู้ชมนะครับ ปลามึงดูครับ ปลาเสี่ยมพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนนะครับ ปลาเนื้ออ่อนนี่โลนึงค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะครับท่านผู้ชมนะครับ บ่ว่าอยู่ตลาดใดนะครับ จะแพงนิดนึง แม่ค้าสวยๆ ผัวเรานั่งเฝ้าอยู่พุ่น
อ้ายหนูก่อน
เตี้ย ว้าย เว้าผิดตัวขาดอ่ะ
อ้ายหนูได้ไหม
เดี๋ยวติดต่อผู้บ่าวให้ <laughs> มาเด้อพี่น้อง ให้กับมาซื้อปลาแล้วบ่เว้านำเด้อ เจ้าซื้อปลาพร้อม
ปลาหัวแล้ว หัวปลาแล้ว
แม่นบ่นะ ตลาดมันอยู่แจ้งสว่าง สว่างหลายอ่ะ ให้กี่ข้านขาเนาะ <laughs> อ่ะ หยอกกันเล่นนะพี่น้องนะครับ หยอกกันเล่นนะครับ ตลาดที่ผมมาได้สองเที่ยวแล้วนะครับนี่ครับ เอาปลาครับ ปลาครับ ปลานะครับ อันนี้หอยนะครับ หอยเชอรี่นะครับ มันแกะให้เรียบร้อยนะครับ หอยครับ ครับ เต็มกระถาสวดโมกโกกมีเกกพี่น้องเอ้ย มึงดูครับ หอยครับ เอาไปบ้านให้อยู่ให้กินได้เลยนะครับนี่นะครับ ไม่ต้องไปต้มให้มันปวดหัวยากนะครับ แม่ค้าแกะให้เรียบร้อยเลยนะครับ หอยครับ อันนี้ปลาสลิดนะครับ ปลาสลิดนะครับ มีแต่ตัวใหญ่อ้วนๆ พี่น้องนะครับ ใหญ่ๆ อ้วนๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ปลานะครับ ใหญ่ๆ อ้วนๆ เลยนะครับ อันนี้ปลาแดดเดียวพี่น้องนะครับ โอ้ เยอะแยะนะครับ มีแต่ปลากับปลานะครับ พี่น้องนะครับ ผมมาพอดีนะครับ ปลามันขึ้นไปแล้วครับ โอ้ย ปลาสดๆ ทั้งนั้นพี่น้องนะครับ กระโดดซ่อนนะครับ สดๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ กระโดดซ่อนนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ บัวพี่น้องนะครับ บัวหิมะพี่น้องนะครับ เรากำลังปอกอยู่ครับนี่ หัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นแหละครับ ครับ บัวหิมะพี่น้องนะครับ โอ้ย เบิ่งดูครับ
บัวหลวงจ้า
บัวหลวงเขาขายจังไหนครับนี่
โลละ 60 บาท
โลละ 60 เอาไปเชื่อมได้เนาะ
ค่ะ ตัวเชื่อมก็มีค่ะ อยู่ข้างหน้าร้านจ้ะ
อ๋อ ครับ เชื่อมนี่เป็นตาแซ่บดีอยู่นี่ มันติดหอมหวานดีไหมครับ บัวพี่น้อง บัวหิมะพี่น้องนะครับ บัวหลวง บัวหิมะเฮา โอ้ หัวใหญ่พี่น้องดูครับ
ชิมได้นะคะ
มีแต่หัวใหญ่ๆ พี่น้องดูครับ เราขายโลละ 60 บาทพี่น้องครับ โลละ 60 บาท มึงดูเราปอกให้เรียบร้อยแล้วพุ่นนะครับ ครับดูครับ บัว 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 บัวนะครับ ครับ ปลาแดดเดียวนะครับ เดี๋ยวปลาเรือ อันนี้ปลาทอดเกล็ดนะครับ ปลาทอดก้างนะครับ พี่น้อง โอ้ ครับ เป็นตาอยู่ตากินพี่น้องเอ้ยนะครับ เป็นตาอยู่ตากิน ตาอยู่ตากินนะครับ ปลาทอดก้างพี่น้อง เป็นตาอยู่ตากินนะครับ ดูครับ ปลาซิวแก้ว อันนี้ปลาซิวแก้วพี่น้อง ครับ กรอบๆ ปลาซิวแก้ว ปลาใหญ่พี่น้อง ปลานิลใหญ่นะครับ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่นะครับ ปลาใหญ่ ปลานิลใหญ่นะครับ ปลาใหญ่ ปลานิลใหญ่ครับ มีแต่ปลาดุก มีแต่ปลากับปลาครับ พาพี่น้องเบิ่งปลาคักๆ ทั้งวันนี้นะครับ ปลาหลายคักอีหลีนะครับ พี่น้องนะครับ ครับ ตลาดแจ้งสว่างนะท่านผู้ชมนะครับ บ่ผิดหวังเข้ามาเลยครับ ปลานะครับ บ่ได้เซาจักเทื่อนะครับ มัดผัก
ขายดี
บ่ได้เซาตีนเซามือเลยครับ มัดผักอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้ ขายดี ขายดีพี่น้องเอ้ย ตลาดนี่ คนคึกคักเป็นตาหน่ายนะครับ ลูกค้าบึมบั่มบึมบั่มนะครับ มีทั้งไทยทั้งเทศพี่น้องเอ้ย ตลาดนี่ครับ เพียบเลยนะครับ โอ้ เยอะแยะเลยครับ มีเบิดซุแนวนะครับ ซื้อปลาแล้วก็มาซื้อเอาแล้วแนวแกงใส่เนี่ย ผักหวานก็มีพี่น้องนี่ครับนี่ มีเบิดเลยนี่ครับนี่ ผักอีตู่อีไทย มีฮอดอันนี้พุ้นตัวนี่ครับนี่ อันผักกะแยงนะครับ โอ้ ตามท้องไร่ท้องนาเฮาพี่น้อง ไอ้ผักปลอดสารพิษพี่น้องนี่ครับ ผักกะแยงนะครับ อ๋อ หอมครับ นี่กับผักนะครับ พืชผลทางการเกษตรเพียบแล้ว กล้วยก็มีนะครับนั่นน่ะ มีกล้วยอย่างแน่นั่นครับนั่น กล้วยหอมทองนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับ โอ้ เยอะแยะเลยพี่น้องนะครับ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย ครับ เยอะแยะเลยนะครับ ครับ เอา เฮ็ดอีหยังพ่อตู้เนี่ย หมู ไส้
ครับ
ไส้ ไส้พี่น้อง ไส้ ไส้ใหญ่ๆ ก็คือไส้กรอก ไส้กรอกหมูนะครับ พี่น้อง โอ้ คัก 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 ครับ เพียบเลยนะครับ นะครับ เอา เห็ดก็ยังมีพอได้แกงอยู่นะครับ เห็ดนะครับ อันนี้บ่ถือก็มีสีนะครับ บักมี่ <laughs> บักมี่พี่น้อง เอาไปซื้อไปซุปนะครับ
ลูกตาลก็มี
ลูกตาลก็มีพี่น้องนะครับ ลูกตาล ลูกตาล เอา มีปลากำพร้าอยู่ห้าโตนะครับ ปลาหยังเนี่ย ปลาน้องเมีย <laughs> ปลาน้องเมีย ปลาน้องเมียนะครับ พี่น้องนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ จักหน่อยก็เบิดตรงนี้ครับ เหลือห้าตัวนะครับ อันนี้ก็ผักนะครับ พืชผลทางการเกษตรนะครับ ผักกระเดาก็มีพี่น้องนะครับ ครับ ผักกระเดา ผักกระเดานะครับ ผักกระเฉด กระถินนะครับ ปอกมาให้เรียบร้อยนะครับ ผักกระเดานี่กินกับหยังกะแซ่บพี่น้องครับ ห้ามอย่างเดียวอย่าไปกินกับข้าวลอดซอง บ่ถือกัน
แซ่บเลย
ข้าวลอดซองเนี่ยบ่ถือกันแท้แน่นอนนะครับ บ่เชื่อให้แม่ค้าซิมให้เบิ่งก่อน ซื้อข้าวลอดซองไปแล้วคุยข้าวลอดซอง
สะเดามันเนี่ยนะ
ครับ สะเดามันบ่ อ๋อ สะเดาเนี่ยมันสิมีสะเดาหวานกับสะเดาขมพี่น้องนะครับ เดี๋ยวนี้มีฮอดสะเดาหวานมาขายครับ พี่น้องเอ๋ย ให้เจ้าสุขีมั่นพันปีอย่าได้ลาย แม้นเจ้าค้าเจ้าขายก็ขอให้ลุลาภได้สมใจเจ้าปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านที่ท่านรับชมช่องดำรง Channel 98 นะครับ มื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาเลาะมาเที่ยวมาชมตลาดนะครับ แจ้งสว่าง ตำบลกอมเกาะ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายครับ สำหรับมื้อนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อันนี้ปลาย่อนบ่เนี่ย
แม่นค่ะ
ปลาย่อน
ปลาช่อนนา
ครับ ปลาช่อนนาพี่น้องนะครับ แม่ค้าเราบอกว่าปลาช่อนนานะครับ มันปลาช่อนไฮ่เด้ครับ เต็มกะละมังเลย ปลาช่อนนานะครับ พี่น้อง โอ้ยนะครับ สดๆ เลยนะครับ นี่นะครับ ที่ตลาดแจ้งสว่างนะท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้ดำรง Channel 98 พาพี่พาน้องนะครับ เอามาเลาะตลาดแจ้งสว่างอีกมื้อหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้ย ปลามันดูพี่น้อง
มานี่บักหลายๆ
โพดโพอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้ครับ ปลาขึ้นจากน้ำโขงพี่น้องนะครับ ปลาขึ้นมาจากน้ำโขง แม่ค้าขึ้นมาจากไส
แม่ค้าอยู่ตลาดแจ้งสว่างนี่แหละ
บ่
อยู่ใกล้ๆ น้ำโขงนี่แหละ
โอ้ย คือสิสู้ตายแล้ว ฟังเสียงชื่อตลาดแล้ว
ค่ะ
แจ้งสว่างซุมื้อ
ตลาดนี้แจ้งตลอดจ้ะ
แจ้งตลอดนะครับ แจ้งตลอดนะครับ แจ้งสว่าง แจ้งสว่างคาตาพี่น้อง โอ้ย เพิ่นบ่อยู่ปานนั้นดอกครับ เพิ่นสิตั๋วเฮา <laughs> จักหน่อยเราก็เมือแล้วหั่นครับ <laughs> โอ้ย จักหน่อยเราก็เมือแล้วครับ
เมือง่าย บ่เมือง่าย
อยู่แจ้งสว่างนี่รับรองครับ
บ่เมือง่าย คันบ่เมือนะ
คันแจ้งสว่างรับรองครับ พ่อเฒ่าอยู่เฮือนนี่นั่งบ่เป็นฟืนเป็นไฟแล้วครับพี่น้อง <laughs> อ่ะ พี่น้องนะครับ มื้อนี้ตลาดแจ้งสว่างนะครับ ปลาขึ้นจากน้ำโขงใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ นะครับ มื้อนี้นะครับ พี่น้องนะครับ ผมจะถ่ายเฉพาะปลาให้พี่น้องเบิ่งคักๆ นะครับ มื้อนี้นะครับ นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ
สดๆ เงือบๆ งาบๆ เลย
ครับ ปลาสดๆ เงือบๆ งาบๆ เลยเราบอกนะครับ คันเงือบๆ เป็นมันปลานะครับ งาบๆ เป็นแม่ค้านะครับ
แม่ค้างาบเด้อ
แม่ค้าได้งาบแท้ แม่ค้าได้งาบเงินแท้ แม่ค้าบ่ถือกันกับเงินนะพี่น้อง เห็นเงินบ่ได้ เอาโลด พี่น้องมาตลาดนี่ที่ขาดบ่ได้นะครับ คือเงินนะพี่น้องนะ คันบ่ได้เงินบ่ได้ปลาบ่ได้ครับ คันบ่เอาเงินมาครับ ตัวนี้ยังงาบๆ อยู่นี่ครับเนี่ยนะครับ ยังสดๆ เลยครับพี่น้องนะครับ